และในเช้าวันนี้ เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าต่อเนื่องนะครับในพระธรรมยอห์นเรากลับมาที่พระธรรมยอห์นแล้วนะครับ เราจะ มาถึงยอห์นบทที่3ข้อ25ถึง36นะครับยอห์นบทที่3ข้อ25ถึง36เมื่อเราพบแล้วเราจะให้เกียรติพระวจนะของพระเจ้าด้วยการลุกขึ้นยืนและเราจะอ่านสลับกันคนละข้อดีไหมครับข้าพเจ้าอ่านก่อนแล้วก็พี่น้องก็อ่านสลับกันนะครับยอห์นบทที่3ข้อ25ถึง36กล่าวว่าแต่เกิดการโต้เถียงกันขึ้นระหว่างพวกศิษย์ของยอห์นและคนหนึ่งในพวกยิวเรื่องการชำระมลทิน
พวกเขาจึงไปหายอห์นบอกว่า อาจารย์คนที่อยู่กับอาจารย์ที่ฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้น คนที่อาจารย์เป็นพยานถึงนั้น นี่แน่ะ คนนี้กำลังให้บัพติศมาและทุกคนก็พากันไปหาเขา
ยอห์นตอบว่าไม่มีใครสามารถรับสิ่งใดนอกจากสิ่งที่พระเจ้าประทานจากสวรรค์ให้เขา
พวกท่านเองก็เป็นพยานว่าข้าพเจ้าพูดว่าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นพระคริสต์แต่ข้าพเจ้าได้รับพระบัญชาให้นำเสด็จพระองค์
ถ้าได้ยินเจ้าสาวนั่นแหละคือเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าวที่ยืนฟังเจ้าบ่าวก็ชื่นชมยินดีอย่างยิ่งเมื่อได้ยินเสียงของเจ้าบ่าวเพราะฉะนั้นความปีติยินดีของข้าพเจ้าจึงเต็มเปี่ยม
พระองค์ต้องยิ่งใหญ่ขึ้นแต่ข้าพเจ้าต้องด้อยลง
พระองค์ผู้เสด็จมาจากเบื้องบนทรงเป็นใหญ่เหนือทุกสิ่งผู้ที่มาจากโลกก็อยู่ฝ่ายโลกและพูดตามอย่างโลกพระองค์ผู้เสด็จมาจากสวรรค์ทรงเป็นใหญ่เหนือทุกสิ่ง
พระองค์ทรงเป็นพยานถึงสิ่งที่พระองค์ทอดพระเนตรเห็นและทรงได้ยิน แต่ไม่มีใครรับคำพยานของพระองค์
คนที่รับคำพยานของพระองค์ก็รับรองว่าพระเจ้าทรงสัตย์จริง
เพราะพระองค์ผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มานั้นทรงกล่าวพระดำรัสของพระเจ้า เพราะพระเจ้าไม่ได้ประทานพระวิญญาณอย่างจำกัด
พระบิดาทรงรักพระบุตรและทรงมอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์
คนที่วางใจในพระบุตรก็มีชีวิตนิรันดร์ คนที่ไม่เชื่อฟังพระบุตรก็จะไม่ได้เห็นชีวิต แต่พระพิโรธของพระเจ้าตกอยู่กับเขา
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับข้าแต่พระเจ้าเราเชื่อว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนที่ดีและการอบรมในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพรั่งพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่างขอพระองค์ทรงอยู่กับเราทั้งหลายในเวลานี้พระบิดาเจ้าขอพระวจนะของพระองค์แตะต้องใจเราขอเสียงของพระเจ้ามาถึงหูฝ่ายวิญญาณของเราเองเพื่อเราจะรับการเสริมสร้างขึ้นมีความเชื่อในพระเจ้ามากขึ้นมีความคิดเหมือนพระเจ้ามากขึ้นและมีชีวิตเป็นเหมือนพระองค์ขอพระองค์ทรงอยู่กับทุกคนในเช้าวันนี้ที่เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้ามาถึงเราเป็นการเจาะจงในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอเรียนเชิญพี่น้องนั่งลงได้ครับ พระธรรมยอห์นบทที่3ที่เราจะศึกษาร่วมกันในเช้าวันนี้เป็นตอนท้ายของบทที่3เลยนะครับและถ้าพี่น้องยังจำได้มันจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องหลังจากที่นิโคเดมัสได้มาหาพระเยซูในเวลากลางคืนพระเยซูได้สนทนากับนิโคเดมัสและเล่าให้เขาฟังถึงการมีชีวิตนิรันดร์ถึงการที่จะบังเกิดใหม่ถึงการที่จะเข้าอาณาจักรของพระเจ้านิโคเดมัสเป็นอาจารย์ชาวยิวและมาหาพระเยซูเพราะเหตุหมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นและยอมรับว่าพระเยซูมาจากพระเจ้า และเหตุการณ์ในวันนี้พี่น้องครับก็ต่อเนื่องสืบเนื่องมาจากตอนนั้นเป็นเหตุการณ์หลังจากที่นิโคเดมัสได้กลับไปจากพระเยซูแล้วปรากฏว่า มีการบันทึกถึงการรับใช้ของยอห์นตอนนั้นยอห์นยังไม่โดนจับพี่น้องครับ ก่อนที่ยอห์นจะถูกเฮโรดจับยอห์นยังรับใช้พระเจ้าอยู่นั่นคือการให้บัพติศมา และในเวลาเดียวกันพระเยซูก็เริ่มให้บัพติศมาด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเราจึงเห็นว่างานรับใช้ของยอห์นก่อนที่จะโดนเฮโรดจับมีความคาบเกี่ยวกันกับงานของพระเยซูคริสต์นั่นคือมีการทำงานที่คล้ายคลึงกันในลักษณะเดียวกัน ยอห์นไม่ต้องการให้ใครมาตามท่านแต่ยอห์นบอกว่าไปหาพระคริสต์ยอห์นรู้บทบาทหน้าที่ของท่านเองว่าท่านชี้คนให้ไปหาพระคริสต์แต่พี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่มีผู้รับใช้ที่ทำงานคล้ายคลึงกันเมื่อใดก็ตามที่มีนักเทศน์ที่ทำงานคล้ายคลึงกันซึ่งในที่นี้ก็คือยอห์นกับพระเยซู สิ่งที่ตามมาก็คือการเปรียบเทียบครับ การเปรียบเทียบของคนที่รู้จักทั้งสองท่านนั้น สิ่งที่เราเห็นจากพระธรรมยอห์นตอนนี้คือว่ามีการโต้แย้งระหว่างศิษย์ของยอห์นกับชาวยิวคนหนึ่งซึ่ง มีหลายคนสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นนิโคเดมัสนั่นแหละเพราะว่านิโคเดมัสเพิ่งไปสนทนากับพระเยซูมามีความเข้าใจเรื่องการชำระที่มาจากเบื้องบนก็เลยไปคุยกับศิษย์ของยอห์นว่าการชำระที่มนุษย์ทำนั้นอาจจะไม่ส่งผลสำเร็จอะไรทำนองนี้ การชำระมลทินพี่น้องครับเป็นพิธีล้างชำระร่างกายที่สำคัญมากสำหรับชาวยิวเพราะตามธรรมบัญญัติแล้วชาวยิวคนไหนก็ตามที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าจะต้องผ่านพิธีชำระเสียก่อนเขาจึงจะรับใช้พระเจ้าได้ แต่ที่น่าเสียดายก็คือว่าต่อมาพวกฟาริสีได้เพิ่มกฎเกณฑ์ของมนุษย์เข้าไปหลายข้อมากจนทำให้พิธีชำระที่เป็นประโยชน์กลายเป็นภาระกลายเป็นความยากลำบากสำหรับยิวมากกว่าที่จะเป็นพระพร สาวกของยอห์นในเหตุการณ์นี้พี่น้องครับก็เริ่มมีลักษณะที่มีพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกับฟาริสีอย่างไม่รู้ตัวเขาเริ่มเอาความคิดของมนุษย์เข้าไปผสมผสานกับพระประสงค์ของพระเจ้าพวกเขาผลักดันยอห์นอาจารย์ของตัวเองด้วยความปรารถนาส่วนตัวให้แข่งขันกับพระเยซูคริสต์พวกเขากล่าวว่าอาจารย์ คนนั้นเนี่ย คนที่อาจารย์ให้บัพติศมาเขา ตอนที่ฟากแม่น้ำจอร์แดนครั้งก่อนอาจารย์จำได้ไหมตอนนี้เนี่ยเขากำลังมาให้บัพติศมาแข่งกับอาจารย์เลยอะไรทำนองนี้แล้วคนก็ไปหาเขาเยอะมากไม่มาหาอาจารย์ทำนองนี้พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ศิษย์ของยอห์นได้กลับมาบอกยอห์นและยอห์นตอบสนองอย่างไรพี่น้องครับสิ่งที่ยอห์นตอบสนองมีความสำคัญครับและจะเป็นสิ่งที่เราจะศึกษาร่วมกันในเช้าวันนี้ ยอห์นเป็นแบบอย่างแก่เราทั้งหลายในการตอบสนองต่อพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่ยอห์นสอนเราคือการตระหนักพี่น้องครับตระหนักถึงตัวตนของเราเองในการรับใช้พระเจ้า ในฐานะมนุษย์คนบาปพี่น้องครับ คนส่วนใหญ่รวมทั้งข้าพเจ้าและก็พี่น้องด้วยเมื่อเริ่มติดตามพระเจ้าเริ่มรับใช้พระเจ้าเรามักจะเริ่มต้นในการเป็น nobody เป็นคนที่ไม่มีความสำคัญเราจะเริ่มจากการคิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยสำคัญทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็นประกาศก็ไม่ได้สอนพระคัมภีร์ก็ไม่เป็นมาร่วมกลุ่มแค่เขาให้นำอธิษฐานแล้วก็ทำเราก็มือไม้สั่นอะไรทำนองนี้แต่เมื่อเราเริ่มรับใช้พระเจ้าได้มากยิ่งขึ้นเมื่อเราเริ่มทำอะไรให้อาณาจักรของพระเจ้าได้มากยิ่งขึ้นเราก็จะ เริ่มที่จะเลิกคิดว่าตัวเองเป็น nobody หรือคนไม่สำคัญแล้วแต่เราจะเริ่มคิดว่าตัวเองเป็นอะไรครับเป็น somebody
People
เป็นคนที่เริ่มมีความสำคัญมากขึ้นเป็นคนที่ทำอะไรได้หลายๆอย่างสำหรับงานของพระเจ้าสิ่งที่ตามมาพี่นะครับนั่นก็คือว่าตัวตนของเราเองจะเริ่มใหญ่ขึ้นความถ่อมใจที่เคยมีในอดีต ตอนที่เรายังทำอะไรไม่ค่อยเป็นค่อยๆลดหายไปลดลงจากช่วงของการเป็นผู้เชื่อใหม่
So some
ตอนนั้นเราอาจจะฟังทุกคนที่มาพูดกับเราให้คำแนะนำในเรื่องความเชื่อเรามีความนอบน้อมเรามีความนอบน้อมแต่เมื่อเราอยู่คริสตจักรไปนานๆเกิดอะไรขึ้นครับเราเริ่มรับใช้พระเจ้าได้มากยิ่งขึ้นเราเริ่มทำอะไรเป็นมากขึ้น เราก็อาจจะเริ่มฟังคนอื่นน้อยลงเราอาจจะกลายเป็นคนที่เริ่มไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่เราเริ่มยึดความคิดเห็นของตนเองมากขึ้นในคริสตจักรในการเดินไปกับพระเจ้าความถ่อมใจเริ่มลดน้อยลงไปกลายเป็นความหยิ่งที่เพิ่มขึ้นพี่นะครับที่กล่าวมานี้ไม่ได้กล่าวเจาะจงถึงใครบางคนแต่เป็นลักษณะที่มักเกิดขึ้นครับเป็นลักษณะที่มักเกิดขึ้นโดยทั่วไปที่เกิดขึ้นกับคนของพระเจ้าหากเราไม่ระมัดระวังแต่คนในห้องประชุมนี้เป็นคนที่ระวังเอเมนไหมครับ และลักษณะที่กล่าวถึงวันนี้ไม่ใช่ยอห์นพี่น้องครับยอห์นเป็นผู้รับใช้ที่เป็นแบบอย่างอย่างเจาะจงแก่เราในเรื่องนี้ครับยอห์นรับใช้พระเจ้าด้วยความถ่อมใจไม่ว่าตอนที่ยังไม่มีชื่อเสียงหรือว่าตอนที่ ยอห์นมีชื่อเสียงแล้วยอห์นก็ยังถ่อมใจเสมอ และพระเจ้าทรงปรารถนาให้เราเป็นคนแบบนั้นพี่น้องครับเป็นคนที่มีความถ่อมใจในการรับใช้ยอห์นเป็นแบบอย่างแก่เราในการรับใช้ในการมีความเชื่อในการเดินไปในกับพระเจ้าด้วยความถ่อมใจอย่างไรเราจะศึกษาร่วมกันในเช้าวันนี้ครับจะขอให้หัวข้อคำเทศนาในวันนี้ว่าแบบอย่างของผู้รับใช้ครับแบบอย่างของผู้รับใช้ยอห์นเป็นแบบอย่างยอห์นเป็นตัวอย่างแก่เราในการรับใช้พระเจ้าด้วยความถ่อมใจอย่างไรมีอย่างน้อย2ประการครับประการที่1ไม่ได้รับใช้เพื่อให้คนยอมรับตนเอง ไม่ได้รับใช้เพื่อให้คนยอมรับตนเองอยู่ในข้อ22ถึง30ได้กล่าวว่าแต่เกิดการโต้เถียงกันขึ้นระหว่างพวกศิษย์ของยอห์นและคนหนึ่งในเรื่องในพวกยิวเรื่องการชำระมลทินพวกเขาจึงไปหายอห์นบอกว่าอาจารย์ คนที่อยู่กับอาจารย์ที่ฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้นคนที่อาจารย์เห็นไปถึงนั้นนี่แหละคนนี้กำลังให้บัพติศมาและทุกคนพากันไปหาเขายอห์นตอบว่าไม่มีใครสามารถรับสิ่งใดนอกจากสิ่งที่พระเจ้าประทานจากสวรรค์ให้เขา พวกท่านเองก็เป็นพยานว่าข้าพเจ้าพูดว่าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นพระคริสต์แต่ข้าพเจ้าได้รับบัญชามาให้นำเสด็จพระองค์ ท่านที่มีเจ้าสาวนั่นแหละคือเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าวที่ยินฟังเจ้าบ่าวก็ชื่นชมยินดีอย่างยิ่งเมื่อได้ยินเสียงของเจ้าบ่าวเพราะฉะนั้นความปีติยินดีของข้าพเจ้าจึงเต็มเปี่ยมพระองค์ต้องยิ่งใหญ่ขึ้นข้าพเจ้าต้องด้อยลงนี่คือคำกล่าวของยอห์นพี่น้องครับ ยอห์นผู้ให้บัพติศมาตอบสนองต่อคนที่พยายามเปรียบเทียบตัวท่านเปรียบเทียบงานของท่านกับพระคริสต์ด้วยการเตือนให้เขาตระหนักว่า งานรับใช้ ของยอห์นเองของตัวท่านเองนั้นและพระพรทุกอย่างล้วนมาจากพระเจ้าดังนั้นจึงไม่มีการแข่งขัน
Only the words
จึงไม่มีการเปรียบเทียบ ใดๆทั้งสิ้น
Apollo connection to
จากตัวท่านยอห์น 3:21 จึงบอกว่ายอห์นตอบว่าไม่มีใครสามารถรับสิ่งใดนอกจากสิ่งที่พระเจ้าประทานจากสวรรค์ให้เขาพี่นะครับยอห์นไม่ใช่แค่คนเดียว ยอห์นไม่ใช่แค่คนเดียวในพระคัมภีร์ที่มีการเปรียบเทียบใน
So
การรับใช้เกิดขึ้น
from this story we can see from
อีกคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือเปาโลครับ เปาโลเป็นคนหนึ่งอีกคนหนึ่งที่เคยถูกเปรียบเทียบ
to this reply, a person can receive only from heaven,
งานรับใช้ของท่านแต่ในกรณีของเปาโลนั้นไม่ได้เปรียบเทียบกับพระเยซูแต่ถูกเปรียบเทียบ
from heaven.
กับอปอลโลเปาโลกับอปอลโลเป็นผู้ที่รับใช้เคียงข้างกันในช่วงเวลาหนึ่ง
To serve suggest Like
ปรากฏว่าคนก็จับมาเปรียบเทียบว่าเปาโลทำอย่างนั้นอปอลโลทำอย่างนี้
So it happened that we have Apollo
ส่วนตัวของเปาโลบอ กว่าไม่ใช่ คนที่กำลังเปรียบเทียบนั้นเป็นคนที่คิดผิดเป็นอย่างยิ่งไม่มีการแข่งขันไม่มีการเปรียบเทียบใดๆระหว่างผู้รับใช้ของพระเจ้าเอเมนไหมครับเปาโลกล่าวใช่ไหมนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้รับใช้เพื่อให้คนยอมรับดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปรียบเทียบตัวท่านกับผู้ใด
So we
1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 9 บอกว่า
yourself.
พี่น้องทั้งหลาย
Person
ข้าพเจ้าไม่อาจพูดกับท่านเหมือนพูดกับพวกที่อยู่ฝ่ายจิตวิญญาณแต่ต้องพูดเหมือนกับพวกที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังเหมือนกับพวกท่านที่เป็นทารกในพระคริสต์ข้าพเจ้าเลี้ยงพวกท่านด้วยน้ำนมไม่ใช่ด้วยอาหารแข็งเพราะว่าเมื่อก่อนท่านไม่สามารถรับและเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังไม่สามารถรับได้เพราะว่าท่านทั้งหลายยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนังเพราะเมื่อยังอิจฉากันขัดเคืองใจกันพวกท่านก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนังและประพฤติอย่างคนทั่วไปไม่ใช่หรือเพราะเมื่อคนหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของเปาโลอีกคนหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของอปอลโลท่านทั้งหลายก็เป็นเหมือนคนทั่วไปไม่ใช่หรืออปอลโลคือใครเปาโลคือใครคือผู้ปฏิบัติซึ่งได้สอนให้พวกท่านเชื่อตามงานที่องค์ผู้เป็นเจ้าทรงกำหนดให้แต่ละคนข้าพเจ้าปลูกอปอลโลรดน้ำแต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโตเพราะฉะนั้นคนที่ปลูกและคนที่รดน้ำนั้นไม่สำคัญอะไรแต่พระเจ้าผู้ทรงทำให้เติบโตต่างหากที่สำคัญนี่คือสิ่งที่เปาโลสอนคริสตจักรโครินธ์ในช่วงเวลานั้นนะครับคริสตจักรที่โครินธ์มีการเปรียบเทียบว่าท่านเป็นศิษย์เปาโลใช่ไหมข้าพเจ้าเนี่ยรับบัพติศมาในน้ำจากท่านอปอลโลแต่พวกเจ้าเนี่ยเป็นพวกที่รับบัพติศมาในน้ำจากท่านเปาโลเราเป็นคนละกลุ่มกันต้องเปรียบเทียบกันว่าอาจารย์ของใครเจ๋งกว่ากันอะไรทำนองนี้พี่น้องครับแต่เปาโลกำลังบอกว่าของประทานและโอกาสทุกอย่างมาจากพระเจ้าดังนั้นแม้ว่าผู้รับใช้พระเจ้าจะสามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ด้วยพระเจ้าแต่ก็มีแค่คนเดียวที่ควรได้รับเกียรติและคนนั้นคือพระเจ้าเองไหมครับพระเจ้าเท่านั้นที่ควรได้รับเกียรติ ถ้าเรากลับไปที่พระธรรมยอห์นพี่น้องครับเราจะเห็นว่ายอห์นได้ยกตัวอย่างที่งดงามตัวอย่างหนึ่งในการเปรียบเทียบงานของท่านที่ท่านทำอยู่กับงานของพระเยซูคริสต์นั่นคือยอห์นยกตัวอย่างว่าตัวท่านเองเป็นเหมือนเพื่อนเจ้าบ่าว ไม่ใช่ว่าไปงานที่ไรก็ได้เป็นแต่เพื่อนเจ้าบ่าวไม่ใช่นะครับคนละงานกันนะครับ ยอห์นบทที่3ข้อ29ยอห์นจึงบอกว่าท่านที่มีเจ้าสาวนี่แหละคือเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าบ่าวที่ยืนฟังเจ้าบ่าวก็ชื่นชมยินดีอย่างยิ่งเมื่อได้ยินเสียงของเจ้าบ่าวเพราะฉะนั้นความยินดีของพระเจ้าจึงเต็มเปี่ยมพี่นะครับยอห์นบอกว่าเมื่อเจ้าบ่าวได้ปรากฏตัวเข้ามาในงานนะหน้าที่ของเพื่อนเจ้าบ่าวก็จบลงครับสำหรับยอห์นแล้วการที่เพื่อนเจ้าบ่าวไปทำตัวโดดเด่นกว่าเจ้าบ่าวเป็นการกระทำที่โง่เขลาอย่างยิ่งสำหรับยอห์นแล้วการที่ผู้รับใช้ทำตัวโดดเด่นกับพระเจ้าผู้ที่เรารับใช้อยู่เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องเป็นอย่างยิ่ง ยอห์นกล่าวว่าในฐานะที่ท่านเองเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนั้น มีแต่ความยินดีครับมีแต่ความยินดีที่เป็นไงเจ้าบ่าวได้รับเกียรติมีแต่ความยินดีที่เจ้าบ่าวได้รับการยกย่องมากขึ้น และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ยินเสียงของเจ้าบ่าวได้กล่าวกับเจ้าสาวของตน ยอห์นยินดีเสมอพี่น้องครับในการรับใช้พระเจ้าพี่น้องเป็นอย่างนั้นไหมครับ ยอห์นมีความยินดีทุกเวลาที่ได้รับใช้พระเจ้าความยินดีของยอห์นเริ่มตั้งแต่เขาอยู่ในครรภ์มารดาเลยครับพระคัมภีร์บันทึกไว้ ดีใจที่ได้เกิดมาเพื่อรับใช้พระเจ้ายอห์นดีใจที่ได้เป็นเสียงที่ประกาศถึงพระวาทะคือพระเยซูคริสต์ยอห์นดีใจที่ได้กล่าวถึงว่าพระเยซูเป็นความสว่างและยอห์นดีใจที่ได้เป็นพยานถึงความสว่างนั้นลูกาบทที่1ข้อ44บอกว่านี่แน่พอเสียงทักทายของเธอเข้าหูของฉันทารกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความเปรมปรี ยอห์นอยู่ในท้องของแม่คืออลิซาเบธได้ยินเสียงของนางมารีที่เป็นมารดาฝ่ายกายภาพของพระเยซูยอห์นดีใจ พี่น้องดีใจไหมครับถ้าพี่น้องได้ยินเสียงของพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้ายอห์นบทที่1ข้อ23บอกว่าท่านตอบว่าเราเป็นเสียงของคนที่ร้องในถิ่นทุรกันดารว่าจงทำมรรคาขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงไปตามที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้และในยอห์นบทที่1ข้อ6ถึง8บอกว่ามีชายคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงใช้มาชื่อยอห์นท่านมาในฐานะสักขีพยานเพื่อเป็นพยานให้แก่ความสว่างนั้นเพื่อว่าทุกคนจะได้เชื่อเพราะท่านท่านไม่ใช่ความสว่างนั้นแต่ท่านมาเพื่อเป็นพยานให้แก่ความสว่างนั้น นี่คือทัศนะของยอห์นพี่น้องครับแต่สิ่งที่ ต้องระมัดระวังแต่สิ่งที่น่าเสียใจระดับหนึ่งในสมัยปัจจุบันก็คือว่ามีผู้รับใช้ของพระเจ้ามากมายพี่น้องครับที่ผู้คนพากันยกย่องว่ายอดเยี่ยมเป็นยอดนักเทศน์เป็นสุดยอดผู้รับใช้เป็นสุดยอดศิษยาภิบาลเป็นคนสำคัญหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน แต่มีคนหนึ่งพี่นะครับ ชื่อว่าพี่น้องคงรู้จักเป็นอย่างดีชื่อฮัสสันเทเลอร์จำได้ไหมครับว่าเป็นใครมีวันหนึ่งพี่นะครับมีศิษยาภิบาลท่านหนึ่งได้เชิญฮัสสันเทเลอร์ได้ไปเยี่ยมที่โบสถ์ของเขาศิษยาภิบาลท่านนี้ก็แนะนำแก่ที่ประชุมว่าให้เราปรบมือต้อนรับผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอาจารย์ฮัสสันเทเลอร์ ฮัดสันเทเลอร์ก็เดินมาที่ธรรมาสน์และพูดกับที่ประชุมด้วยเสียงธรรมดาบอกว่าพี่น้องครับ ข้าพเจ้าเป็นเพียงผู้รับใช้ที่เล็กน้อยของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เอเมนไหมครับพี่น้องครับไม่มีใครยิ่งใหญ่ถ้าจะมีคนยิ่งใหญ่คนนั้นคือพระเจ้าของเราเอเมนไหมครับ ผู้รับใช้ของพระเจ้าไม่เพียงแต่ฮัดสันเทเลอร์พี่น้องครับแต่รวมถึงยอห์นรวมถึงเปาโลที่ข้าพเจ้าได้เล่าให้พี่น้องฟังไปนั้นเป็นแบบอย่าง แก่เราทั้งหลายครับในการรับใช้พระเจ้า ท่านทั้งหลายเหล่านี้รับใช้พระเจ้า ด้วยการไม่ปรารถนาให้คนยอมรับท่านพี่น้องเป็นอย่างนั้นไหมครับ คนของพระเจ้าที่แท้จริงจะไม่รับใช้พระเจ้าเพื่อให้คนมายอมรับเราดังนั้นวันนี้พี่น้องครับอย่ารับใช้เพื่อให้คนยอมรับเอเมนไหมครับอย่ารับใช้เพราะมีคนยอมรับหรืออย่ารับใช้เฉพาะในตอนที่มีคนยอมรับเราแต่ให้เรารับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจที่ไม่ต้องมีใครมายอมรับเราก็ได้แต่เรารักพระเจ้าเราจึงปฏิบัติพระองค์เอเมนไหมครับนี่คือวิญญาณของคนของพระเจ้านี่คือหัวใจของคนของพระเจ้าที่พระเจ้าอยากให้เรามีขอเพียงแต่พระเจ้ายอมรับก็เพียงพอแล้วและขอให้คนเหล่านั้นยอมรับพระเจ้าแม้เขาไม่ยอมรับเราเราก็เพียงพอแล้วเอเมนไหมครับ วันนี้จะมีคนปฏิเสธเราหรือไม่ หรือจะยอมรับเราหรือไม่ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนเหล่านั้นเองนะครับพี่น้องครับคนอาจจะปฏิเสธพี่น้องตอนที่พี่น้องไปประกาศข่าวประเสริฐก็จงถือว่าเป็นเรื่องปกติ คนจะปฏิเสธพี่น้องเพราะพี่น้องเลือกเดินในทางของพระเจ้าเช่นในมหาลัยเขาทำผิดกันเช่นในบริษัทเขาโกงกันแต่พี่น้องไม่โกงแล้วเขาก็ปฏิเสธพวกเราก็ขอบคุณพระเจ้าเองไหมครับอย่าไปทำเหมือนเขาหรือบางทีบางคนที่พระเจ้าทรงใช้ให้เป็นพี่เลี้ยงปรากฏว่าลูกแกะไม่ยอมรับการดูแลของเราก็ไม่เป็นไรเองไหมครับให้เราขอบคุณพระเจ้าเราอาจจะเจอการปฏิเสธด้วยนะครับและเราเจออย่างแน่นอนเราอาจจะไม่เจอเราอาจจะเจอการไม่ยอมรับจากคนที่เราพยายามจะไปช่วยเขาให้เขาเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าก็เป็นเรื่องปกติให้เราขอบคุณพระเจ้าและสัตย์ซื่อต่อไปในการทรงเรียกของพระองค์เองไหมครับ เพราะวันนี้เราไม่ได้รับใช้พระเจ้าเพื่อให้คนยอมรับตัวเรานะครับเอเมนไหมครับแต่เรารับใช้พระเจ้าเพราะอยากให้เขาได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าในชีวิตของเขาดังนั้นเลยพี่น้องครับอย่าน้ำใจ ไม่ว่าจะมีคนมาทำอย่างไรกับเราเพราะเราติดตามพระเจ้า ไม่ว่าจะมีคนมาทำอย่างไรกับเราเพราะว่าเรารับใช้พระเจ้าคนคนนั้นอาจจะเป็นคริสเตียนด้วยซ้ำไป คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ใกล้ชิดเรามากคนคนนั้นอาจจะเป็นลูกแกะของเราเลยก็ได้คนอาจจะเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณของเราเลยก็ได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนฝ่ายวิญญาณของเราในคริสตจักรได้ซ้ำไปเราจะไม่เก็บมาใส่ใจเอเมนไหมครับ เอเมนไหมครับ สรรเสริญพระเจ้าแต่เราจะสัตย์ซื่อในการทำหน้าที่ของเราต่อไป ตามที่พระเจ้าทรงเรียกเรามา อย่าให้เราเป็น somebody หรือคนสำคัญเลยพี่นะครับแม้งานที่เรารับใช้พระเจ้าจะมีความสำคัญ เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ได้หนุนใจพี่น้องเรื่องงานนะครับแต่กำลังกล่าวถึงตัวตนของเรากำลังกล่าวถึงตัวตนของท่านทั้งหลายแม้งานของเรา ที่เราทำให้อาณาจักรพระเจ้าจะเป็นงานที่สำคัญเหมือนงานของยอห์นแต่ให้เรารักษาใจของการเป็น nobody รักษาใจของการเป็นคนไม่สำคัญไว้ให้มากที่สุดและตลอดไปเอเมนไหมครับ ให้เราเป็นคนที่ไม่สำคัญแต่ทำงานที่สำคัญให้กับพระเจ้าให้เรารักษาใจของการเป็นคนไม่สำคัญเพื่อจะทำงานที่สำคัญให้กับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นและก็ยิ่งขึ้นต่อไปเอเมนไหมครับพี่น้องครับ ให้เราบอกกับตัวเองได้ไหมครับ พระองค์ต้องยิ่งใหญ่ขึ้น ข้าพเจ้าต้องด้อยลง อีกทีได้ไหมครับพระองค์ต้องยิ่งใหญ่ขึ้น ข้าพเจ้าต้องด้อยลง นั่นคือประการที่หนึ่งเป็นนะครับเป็นแบบอย่างของการรับใช้พระเจ้าของยอห์นผู้ให้บัพติศมาประการแรกคือรับใช้พระเจ้าโดยการไม่คาดหวังว่าตัวท่านเองจะเป็นคนที่มีความสำคัญและต่อมาประการที่สองซึ่งเป็นประการสุดท้ายครับประการที่สองรับใช้เพื่อให้คนยอมรับพระเยซูรับใช้เพื่อให้คนยอมรับพระเยซูอยู่ในข้อ36ขออภัยครับอยู่ในข้อ31ถึงข้อ36พระองค์ผู้ทรงเสด็จมาจากเบื้องบนทรงเป็นใหญ่เหนือทุกสิ่งผู้ที่มาจากโลกก็อยู่ฝ่ายโลกและพูดตามอย่างโลกพระองค์ผู้เสด็จมาจากสวรรค์ทรงเป็นใหญ่เหนือทุกสิ่งนี่คือข้อ31ที่กล่าวไว้พระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ31ถึง36ตอนนี้ที่พี่น้องอ่านนะครับเป็นไปได้สูงว่าไม่ใช่คำพูดของยอห์นผู้ให้บัพติศมานะครับเพราะว่าในต้นฉบับภาษากรีกนั้นไม่ได้มีเครื่องหมายคำพูดไว้ทำนองนี้แต่น่าจะเป็นคำกล่าวของยอห์นอัครสาวกผู้เขียนพระธรรมยอห์นมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับ ยอห์นอัครสาวกได้ ใส่ถ้อยคำเหล่านี้ไว้ต่อจากคำพูดของยอห์นผู้ให้บัพติศมาเพื่อสนับสนุนคำพูดของท่านเรื่องการเป็นผู้รับใช้ที่ถ่อมใจต่อพระเจ้าดังนั้นคำกล่าวของยอห์นอัครทูตจึงเป็นคำกล่าวที่มีเนื้อหามีแนวคิดเดียวกันกับคำกล่าวของยอห์นผู้ให้บัพติศมาและแน่นอนว่ามันเป็นพระวจนะของพระเจ้าเองไหมครับเพราะว่าอยู่ในพระคัมภีร์ของเรายอห์นอัครทูตกล่าวว่าคนที่อยู่ฝ่ายโลกก็พูดอย่างโลกซึ่งในกรณีของยอห์นก็คือการพยายามเปรียบเทียบผู้รับใช้พระเจ้าว่าคนนั้นดีกว่าคนนั้นด้อยกว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้หัวหน้าแคร์โน้นดีกว่าหัวหน้าแคร์เราลูกแกะลูกแคร์โน้นลูกแกะดีกว่าลูกแกะแคร์เราอะไรทำนองนี้ซึ่งไม่เกิดในโบสถ์นี้เองไหมครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วมักจะมีการเปรียบเทียบยอห์นบอกว่าคนในโลกมักจะเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใครแต่คนที่อยู่ฝ่ายพระเจ้าจะตอบสนองแบบยอห์นผู้ให้บัพติศมานั่นคือไม่ใส่ใจเอเมนไหมครับเพราะไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าคนจะต้องมายอมรับเราในการรับใช้พระเจ้าไม่ได้แม้เสียงเราจะตกคีย์เวลาร้องเพลงนมัสการพระเจ้าเราก็ไม่ได้ใส่ใจ ตอนมีคนมาวิจารณ์แต่เราจะเอาไปปรับปรุงเอเมนไหมครับเพราะเรากำลังรับใช้พระเจ้าเราไม่ได้ทำให้มนุษย์พึงพอใจแต่พูดอย่างนี้ไม่แปลว่าเราก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปแต่กำลังหมายความว่าเราจะไม่ให้มันมีอิทธิพลทำให้เราท้อใจแต่จะเป็นเครื่องผลักดันให้เราเอาไปปรับปรุงแก้ไขเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่ก้าวหน้าขึ้นเป็นคนที่รับใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ สรรเสริญพระเจ้า เราต้องคาดหวังให้คนยอมรับสิ่งที่ใหญ่กว่าพี่น้องครับ วันนี้เดินกับพระเจ้าเชื่อพระเจ้าอย่าให้คาดหวังว่าคนยอมรับเรา แต่ให้เราคาดหวังในสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นนั่นคือให้คนยอมรับพระเจ้าของเราเอเมนไหมครับขอให้คนยอมรับพระเยซูคริสต์ของเราดังนั้นยอห์นจึงพูดในยอห์น3ข้อ31บอกว่าพระองค์ผู้ทรงเสด็จมาจากเบื้องบนทรงเป็นใหญ่เหนือทุกสิ่งผู้ที่มาจากโลกก็อยู่ฝ่ายโลกและพูดตามแบบโลกพระองค์ผู้เสด็จมาจากสวรรค์ทรงเป็นใหญ่เหนือทุกสิ่งพระธรรมส่วนนี้พี่น้องครับหนุนใจให้เราทั้งหลายรับใช้ เพื่อให้คนมายอมรับในพระเยซูเพื่อให้คนมายอมรับในพระเจ้าของเราด้านต่างๆดังต่อไปนี้มี4ด้านย่อยแต่จะไปอย่างรวดเร็วกอไก่ให้คนยอมรับว่าพระเยซูมาจากสวรรค์ อยู่ในข้อ31ขอไข่ให้คนยอมรับว่าพระเยซูเป็นพยานที่เห็นด้วยตาอยู่ในข้อ32 33ทันไหมครับข้อ32 33บอกว่าพระองค์ทรงเป็นพยานถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นและทรงได้ยินไม่มีใครรับคำพยานของพระองค์คนที่รับคำพยานของพระองค์ก็รับรองว่าพระเจ้าทรงสัตย์จริงพี่น้องครับการเป็นพยานที่เห็นด้วยตาเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับสำหรับคนในสมัยก่อนเพราะว่าเป็นสังคมที่เรียกว่า oral tradition เป็นสังคมที่ ให้ความสำคัญของการใช้คำพูดเป็นสังคมที่ มีให้ความสำคัญของการพูดเท่ากับการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรในสมัยปัจจุบันคนสมัยก่อนไม่ต้องเขียนกระดาษและลงลายมือ การรับปากของเขา มีน้ำหนักเท่าเขียนใส่กระดาษและลงลายมือในสมัยของเรายอห์นบอกว่าพระเยซูเป็นพยานที่เห็นด้วยตากำลังหมายความว่าพระเยซูไม่ได้ฟังเรื่องพระเจ้าจากคนอื่นมานะพระเยซูเห็นพระเจ้าในตาของพระองค์พระเยซูเห็นได้ยินเสียงพระบิดาด้วยหูของพระองค์เองและมาเล่าให้เราทั้งหลายฟังดังนั้นพระองค์จึงเป็นพยานปากเอกที่มีความสำคัญมากเรื่องพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่คอควายครับ ให้คนยอมรับว่าพระเยซูได้รับสิรินาถจากพระบิดา อยู่ในข้อ 34 35 เพราะพระองค์ผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มานั้นทรงกล่าวพระดำรัสของพระเจ้าเพราะพระเจ้าไม่ได้ประทานพระวิญญาณอย่างจำกัดพระบิดาทรงรักพระบุตรและทรงมอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์นี่คืออีกประการหนึ่งพี่นะครับที่เราต้องคาดหวังว่าให้คนยอมรับพระเยซูคริสต์และประการสุดท้ายงองูที่เรา ต้องช่วยกันรวมถึงจากตัวเราเองให้คนยอมรับพระเจ้าจากชีวิตของเราคืององูให้คนยอมรับว่าคนที่วางใจในพระเยซูคริสต์จะมีชีวิตนิรันดร์อยู่ในข้อ36ครับบอกว่าคนที่วางใจในพระบุตรก็มีชีวิตนิรันดร์คนที่ไม่เชื่อฟังพระบุตรก็จะไม่ได้เห็นชีวิตแต่พระพิโรธของพระเจ้าตกอยู่กับเขาพี่นะครับนี่คืองานของเราเองไหมครับ งานของเราไม่ใช่ให้คนยอมรับเรา งานของเราไม่ใช่การมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ เพื่อคนจะมายอมรับเราว่าเรามีการศึกษาเรามีบ้านเรามีเงินเรามีทอง ถ้าเรามีเราขอบคุณพระเจ้า แต่งานสำคัญของเราในการฐานะของการเป็นคนของพระเจ้าคือ ให้คนยอมรับพระเจ้าของเราเอเมนไหมครับ นี่คือการทรงเรียกนี่คือพระประสงค์ เราจึงต้องสัตย์ซื่อไปนะครับ ให้เราสัตย์ซื่อในงานของเรา ไม่ว่าคนจะยอมรับเราหรือไม่ก็ตาม ให้เราสัตย์ซื่อในการออกไปประกาศข่าวประเสริฐ แม้คนจะไม่ยอมรับในสิ่งที่เราประกาศ ให้เราสัตย์ซื่อในการออกไป สั่งสอนพระวจนะของพระเจ้า แม้คนที่เราสอนเขาอาจจะไม่ค่อยยอมรับเราเท่าไหร่ก็ตาม ให้เรายืนหยัดในการมีความเชื่อในทางของพระเจ้า แม้คนที่บ้านอาจจะไม่เห็นด้วยเอเมนไหมครับ พระเยซูเตือนเราตั้งแต่แรกแล้วพี่นะครับ ในพระธรรมมัทธิว พระองค์ทรงบอกเราว่าการมีความเชื่อ การติดตาม การรับใช้พระเจ้า ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รับการยอมรับเสมอไป ไม่ได้แปลว่าการตัดสินใจของเรา ไม่ได้แปลว่าทุกการตัดสินใจของเราที่เดินกับพระเจ้า คนจะยอมรับ พี่น้องอาจถูกปฏิเสธก็ได้ และการปฏิเสธนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่ใกล้ชิดที่สุดของเราด้วยซ้ำไป นั่นก็คือคนที่บ้านของเราเอง อาจจะเป็นพ่อแม่ อาจจะเป็นลูก อาจจะเป็นภรรยา อาจจะเป็นสามีของเรา มัทธิวบทที่ 10 ข้อ 16 ถึง 22 บอกว่า ดูเถิด เราใช้พวกท่านไปดุจแกะท่ามกลางหมาป่า เหตุฉะนั้นจงฉลาดเหมือนงู และไม่มีภัยเหมือนนกพิราบ แต่จงระวังตัวให้ดี เพราะคนเขาจะอายัดท่านไว้กับศาล และจะเยี่ยมท่านในธรรมศาลาของเขา และจะนำท่านส่งให้เจ้าเมืองและกษัตริย์ของพวกเรา เพราะเรา เพื่อท่านจะได้เป็นพยานแก่เขาและแก่คนต่างชาติ แต่เมื่อเขาอายัดท่านไว้นั้น อย่าไปกังวลว่าจะพูดอย่างไร เพราะเมื่อถึงเวลาคำที่ท่านจะพูดนั้น พระเจ้าจะทรงประทานแก่ท่านในเวลานั้น แม้ว่าพี่จะมอบน้องให้ถึงความตาย พ่อจะมอบลูก และลูกก็จะทรยศต่อพ่อแม่ให้ถึงแก่ความตาย คนทั้งปวงจะเกลียดชังท่าน เพราะความภักดีที่ท่านมีต่อเรา แต่ผู้ใดทนได้ถึงที่สุด ผู้นั้นจะรอดนะครับ พระคัมภีร์เตือนเราว่า การเป็นคริสเตียน ไม่ได้หมายความว่าคนจะยอมรับ พระคัมภีร์เตือนเราแล้วว่า การรับใช้พระเจ้า การยืนหยัดในทางของพระเจ้า การเดินไปกับพระเจ้า ไม่ได้แปลว่าคนจะยอมรับ อย่างไรก็ตามพี่นะครับ วันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะติดตาม เราจะรับใช้ เราจะสัตย์ซื่อในการเดินไปกับพระเจ้าของเราเองไหมครับ พี่น้องเป็นสิ่งดีนะครับที่ เราจะตัดสินใจตั้งแต่วันนี้ หลายท่านอาจจะเคยตัดสินใจมาแล้วในอดีตด้วยซ้ำไป เป็นการเตรียมใจของเราพี่นะครับว่า เตรียมใจตั้งแต่วันนี้ว่า ไม่ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าในอนาคตคนจะยอมรับเรา หรือไม่ยอมรับเราก็ตาม ในการติดตามพระคริสต์ ในการยืนหยัด ในการรับใช้พระองค์ แม้คนคนนั้นจะมีอิทธิพลต่อเราเพียงใดก็ตาม จะใกล้ชิดเรามากในฝ่ายกายภาพ อาจจะใกล้ชิดเรามากในฝ่ายวิญญาณ คนเหล่านั้นจะไม่เป็นเหตุ ทำให้เราถดถอย หรือล่าช้าไปในการติดตามพระเจ้าเองไหมครับ เราจะไม่ยอมปล่อยให้คนเหล่านั้นมีอิทธิพลทำให้เราเลิกหรือถดถอยไปในการรับใช้พระเจ้า เพราะเราไม่ได้เชื่อและรับใช้เพื่อให้คนยอมรับเราอีกต่อไปเองไหมครับแต่เราเชื่อและรับใช้เพื่อให้คนยอมรับพระเจ้าผู้ทรงใช้เรามา คนจะปฏิเสธเราไม่เป็นไร ขอให้เขายอมรับพระเจ้าของเราก็พอแล้วเองไหมครับ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง คนจะปฏิเสธเราไม่เป็นไรขอเพียงแต่เขายอมรับพระเจ้าผู้ทรงใช้เรามาก็พอแล้วเอเมนไหมครับสรรเสริญพระเจ้า ให้เราพูดกับตัวเองอีกครั้งดีไหมครับ พระเจ้าต้อง ยิ่งใหญ่ขึ้นข้าพเจ้าต้อง ด้อยลงอีกครั้งครับพี่น้องครับ พระเจ้าต้องยิ่งใหญ่ขึ้นข้าพเจ้าต้องด้อยลง ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ